Assault and secure mission is a go, Brimstone 1.
มา ลูกซองของเรา
You know the drill. Secure the objectives in the order issued by command.
คุณ ไวลุ
Pyre out.
เดินอยู่4คน ระยะไกลอย่างนี้ลูกซองเอาไม่อยู่อะ ต้องใกล้หน่อยหนึ่ง มันกระจายขนาดนี้ผมอยากรู้แฮะคนหนึ่ง ระดับหนึ่งเองเนี่ย เหมือนมาเกาะกลุ่มมาข้างหนัก นึกว่ามันจะกระจายกว่านี้ โอเค ไปลูกซองเรา มาแล้วเตรียมพร้อม ระเบิดไฟหนึ่งลูก โอเค โอเค ซองของนี้กำลังดีอยู่แต่ก็มีปัญหานิดหน่อยในการก่อกลุ่มนิดนึง จากที่ผมเคยลองมาอ๋อ reload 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 ต่อแต่5 6 7จนกว่าจะ reload เต็ม1นัด
Well done, Brimstone 1. Proceed on to your next target after rearming. Pyre out.
ไม่ตายด้วยมีด <laughs> ยากจริงต้องมีดสับ โอเค
Brimstone 1, this is Vulture 1.
What the
Payload is loaded up and en route.
ตื่น เพื่อน ไม่ ให้นอน
Stay clear of the drop zone.
ขนาดนี้ผมไม่ให้นอน Reloading ต่อไปขึ้นแนวบน What the แม่ขออภัยฮะมา เดลต้าคริสชาโดโอ้แต่ละคน ชื่อมาแปลกใหม่ดีวงเล็บ ชื่อผมเองก็ดูแปลกเนาะแอนไซ มดน้อยตัวข้างๆอ๋อโอ้ดูเท่ว่ะมองมุมนี้
Arachnid threat levels are on the rise.
What the <laughs> ทุกคนมองหน้ากันเองแล้วบอกว่า
Stay frosty, troopers.
what should we do ไม่รู้เหมือนกันขนาดนี้เอาลูกซองไว้ก่อน
Salvage these field power generators in this sector.
โอเค Fuel power โอเคขอ reload รอเลย3เดี๋ยวพร้อมอะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะยังถือนี่อยู่เนาะถือ พวกปืน grenade launcher กันอยู่ถ้าเป็นโอเปอเรเตอร์หลายๆคนอะ <laughs> เพราะว่าผมว่าลูกซองบางทียังใช้ไม่ค่อยคุ้มขนาดนี้ระเบิดไฟไปก่อน ดักไว้ทีหนึ่ง What the นี่เอ้ย shit โอ้ ปะเนี่ยอันนี้ ฉีดโอเค ไฟยิงไฟ มันกระจายอะ <laughs> มันกระจายได้ดีนะ มันไม่ได้ slug shot แต่มันก็ยิงได้ไกลดี ว่ะกระจายโดนเพื่อนด้วยเมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้กระจายโดนเพื่อนด้วยแล้วดูดิดูซองของคนนี้เนี่ย <laughs> ซองของ บาชั่นนี่คือแบบรูปร่างก็ดูแบบเอาตามจริงคือรูปร่างของลูกซองทั้งสามกระบอกนี่ดูคล้ายกันแบบคล้ายกันแทบทั้งหมดเลยไง โอเค thank you ทำไม generator มันช้าจังเลยเอ่ย เดี๋ยวมันเร็วอยู่แล้วแต่ว่า มันไม่ค่อยขึ้นเฉยๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหรู้แล้วว่าทำไมแป๊บนึงนี่กันกันอยู่เครื่องเดียวเลยนี่หว่า กำลังแอบคิดเลยเอ๊ะเดี๋ยวว่าทำไมมันดูช้าจังฮะอ๋อเรากันกันอยู่เครื่องเดียว ก็ว่าอยู่โอ้ สตาร์ทแป๊บหนึ่งแล้วโดดออกไปก่อนขนาดนี้ มีมาข้างๆเครื่องเพียบเลยขนาดนี้
Good capture, Brimstone 1.
อ้วอ้ว อ้วอ้วอ้ว
Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location.
แล้วก็ฉีด ให้เพื่อนตื่น
Pyre out.
ไปได้เพื่อนตื่นมาก่อนอย่าเป็นเพื่อนผม
Loaded up with the payload.
ต้องมาตายเป็นเพื่อน
Vulture 1 on the way. Clear the drop zone.
เพื่อนจะ drop zone โอเค
Vulture 1 is RTB. Payload is on the deck.
ไปกันต่อ ขึ้นบนเนาะเข้าแพลตฟอร์มกลาง What the <laughs> ลูกซอง100 เมตร แม่ลูกซอง sniper ต้องใช้ได้นะขนาดนี้ โอเค เฮ้ยมีนี่ด้วยเยี่ยมมากครับผมขนาดนี้หยิบมาเลย <laughs> ขนาดนี้หยิบรัวๆโอเคพร้อม แม่ได้แต้มเยอะเลยนะจริงแต่คนที่เอานี้มาเนี่ย พอดีผมอยากเป็นสายหมอ อยู่
Be advised, arachnid threat levels have risen.
เดี๋ยวขออนุญาตขนาดนี้ไป โห คุณจะดูเท่ไปถึงไหนแต่คุณดูมุมนี้ดิฮะ นี่โคตรเท่ แม่อุ้ย
Brimstone 1, you have orders to secure resources in this sector.
what the โอ้โห อะไรกันนี้อะไรกันนี้ โอ้ my god แท่นอนี่เองโอเค แท่นหรือแท่นอแท่นหรืออ๋ออ๋อ <laughs> อ๋อแปลว่าหรือโอเคขออภัย เล่นเองก็ต้องแก้เอง มันเล่นคนเดียวเหงาๆโอเค มาครับเราเล่นแบบเหงาๆมันเลย ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันแปลกๆฮะจริง ติดแอนิเมชันตอนเดินอ่ะมันดูไม่ไหลลื่นอ่ะมันดูไม่ไหลลื่นแบบเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนผมเห็นว่ามันไหลลื่นกว่าเยอะเลยนะ เฮ้ยขออภัย มันไหลลื่นกว่าจริงนะจริงเมื่อก่อนอ่ะมาทำไมล่ะครับท่าน Reloading มานี่เลยมีด มีด มีดแหละได้ผลมากกว่าบางที โอเค เดี๋ยวพร้อมผมเอา refine มาปะผมจำไม่ได้ละ ไม่ได้ใส่ perk refine มาขอบคุณมาก
AO is secure.
What the
Keep the pace, Brimstone 1. Let's reload and push forward.
ผมว่าผมรู้แล้วแหละ ว่าเขา ใช้ perk refine กันใช่ไหมข้างล่างนั่นนะ
No letting up now.
G refinery ไวๆแล้วก็อันนี้เร็วๆ
This is Pyre.
รู้เลยฮะว่า
Build tools out on the double, Brimstone 1.
คืออะไร
You have incoming arachnid threats with no time to lose.
รู้เลยครับว่ามันคืออะไรแคบนี้ขนาดนี้
Move it.
ซอง วิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงเอามาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย อ้ว กระตกหลังทีนึง โอเคมันไม่มี perk ก็จะไม่มีอะไรมากจริงแต่ถ้ามันมี perk อย่างพวก Tiger Ambush มาน่าจะสนุก ผมรัก Ambush มาก เพราะมันทำให้เกมมันครื้นเครง เพราะปกติมันครื้นเครงไม่พอสำหรับผมนะ What the
We are reading that the mobile headquarters is online and operating at full capacity.
อะไรนี่
Stand by to receive the ARC.
แม่ reload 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 reload
Loaded up with the payload.
reload ทีละนัด
Vulture 1 on the way.
การ reload ของ
Clear the drop zone.
ลูกซองของอันนี้มันแบบผมทำมาปวดหมองดี โอเค ผมขออนุญาต capture หนึ่งครับ capture capture แต่ส่วนใหญ่มันจะเขียนว่าใช้ Hawkeye กันนะก็ แสดงว่าก็
We are seeing a large amount of
Vulture 1 is RTB.
หลายคนคง เข้าใจนะว่า
enemy activity in your AO.
Payload is
ลูก
Base
on the deck.
sniper บางทีมันใช้ยากเกินไปบางที
construction is a go. Move.
<laughs> เพราะกว่าจะยิงได้ตัวหนึ่งนี่คือแบบ ยิงลำบากมากเหมือนกับบางคนที่บอกว่าควรจะใช้เป็นพวก M82 น่าจะดีกว่าเยอะเลยฮะ ถ้าเป็นแบบ M82 ที่แบบยิงกด ว่ายิงปกติคือยิงเข้าไป แบบกดรัวๆได้อะกดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่เหมือน M82 น่าจะโอเคกว่าเยอะเลย
The base is under attack in the eastern quadrant.
ก็คือหรือไม่ก็ถ้ามันเปลี่ยนโหมดตัวให้มันออกมาเป็น semi-auto ได้อะก็คือลด damage ลงก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกจริง ลด damage ลงหน่อยก็ไม่น่ามีใครว่าอะไรด้วยซ้ำไป ทีมงานสร้างอะไรกันเลยผมเริ่มงงสับสน โอเค What the งานสร้างกันอย่างนี้เหรอโอเค โอ้ยขออภัย มาฮะ ลูกซองเพียง14นัดของเรา เหลืออีก3แม็กต้องไปหากระสุนก่อน ทำไมผมเห็นมันเป็นกล่อง ammo stockpile แทนนะ <laughs> แต่ stockpile ไม่เห็น ammo box อ๋อ ammo box อยู่นี่ โอเค thank you โอเค what the ทำไม what the เนี่ยทำไมผมมันขึ้นว่ามันเสียหายอยู่ งงดีเหมือนกัน แล้วทำไมมันยังขึ้นโอ้กระตุก
30-second warning before the arc slams.
ด้วยเว้ยเว้ยเว้ย ครับ ตอนอยู่บน structure การกระโดดการปีนมันแปลกๆ ต้องรออัปเดตมาอย่างเดียวเลยงานนี้ โอเค โอเค เสร็จ เสร็จสิ้น โอเคฐานดูดีเลยโอ้โอ้
10 seconds left before the arc activates.
ปกติตอนโดดปีนผมมันจะไหลลื่นกว่านี้เยอะเลย แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ลื่นเลย โอเค
Sonar pulse looks good. Arc is green across the board. Expect a lot of bug resistance.
เตรียมพร้อมรับแรงกระแทก
Defend yourselves.
เดี๋ยวจะเป็นอะไรจะสนุกไปเยอะเลยจริง เป็นอะไรนะ
Be advised, arachnid threat levels have risen.
เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวกPitch Black หรือไม่ก็ Sandstorm ก็จะสนุกหน่อย ผมอยากได้แบบบรรยากาศแบบ Sandstorm ที่ยิงกันแบบอะไรนะ ที่ศัตรูมาเยอะมากอะแบบ ambush warrior ambush กัน ambush มาพร้อมกันอะ แล้วก็จะได้บรรยากาศสนุกสนุกอย่างหนึ่ง
The base is under attack in the eastern quadrant.
โอเค สองครับสอง <laughs> คิดเหมือนกันลูกซองเอาไว้เป่ากลาดอย่างนี้แหละเออเออ ช่วยกันยิงอะลูกซองลูกซองยิงกันแบบใจเย็นมาก reload แคลปมี reloading 3 4 5 6 7 1 2โอเคสลับเพื่อนยิง 4 5ยิงลูกซองสองคน มาหนึ่ง reload 1 3 1 2โอ เค
The base is under attack in the western quadrant.
ตรงนี้คือเดี๋ยวตรงนี้คือ operator ลูกซองหมดเลยเหรอ What the heck โอเค ตอนนึงระเบิดไฟ ว้า
Arc is at 25% complete.
อะไรนี่ว้าโอ้โหโดนสกิดรัว น้องยิงมาแต่นู่นเลยเหรอเพิ่มมายิงผมเนี่ยแย่จริง เออ เอาไปเอาไปเอาไป โอเคฉีดตัวเองฉีดเพื่อน
The base is under attack in the eastern quadrant.
ฉีดเพื่อน เดี๋ยวโดน ขึ้นลำ1 2 3 4 5ยิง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 โอเค ได้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะช้าหน่อยนึงเราดูการ reload ของแต่ละคนสิฮะคุณดูสิ <laughs> reload แบบพลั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 บ เออ โอเค อ้าวเดี๋ยว การกระโดดบน structure มัน lag ๆแปลกๆมันเหมือนมีอาการติด bug
The base is under attack in the eastern quadrant.
เมื่อยิง reload บน structure โอเค secure ฮะไม่มีอะไรมาก โอเค เอาไปก่อนเลย
Keep that base standing, Brimstone 1.
ว้า มันยิง ลำบากจริงๆเลย what the
We're reading that the Ark is halfway to completion.
โอ้มันลอยมาแล้วเพื่อนเพื่อ แม่ดีที่แค่เฉียดถ้าเต็มๆก็อาจจะลอยละลิ้ว <laughs> มันลอยมาเหมือนกันคือลอยเลยเว้ยไดีเสียง <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรพี่ ก็คือเสียงของกระเทียมเหมือนกัน
The base is under attack in the southern quadrant.
มาหนึ่งยิงไปยิง ไป ระเบิดไฟหนึ่งลูก ตอนนี้เอาโดดไม่ได้ลืมไปกระโดดปุ๊บแหลก ดีเลย ตอนนี้โดน4 5 6 7ไม่ ตอนนี้ อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวคิวก่อนอ้าวเดี๋ยวเอาเพื่อนแหลกเอ้าเดี๋ยวผมตก <laughs> ผมแหลกแหลกเหมือนกัน
First aid administered.
แย่จริงแหลกทั้งคู่ ตอนนี้ฉีดก่อนฉีดก่อนโอ เค
The base is under attack in the western quadrant.
มานี่เลยเออโอเคเพื่อนไหนเว้ย เห็นลอยมาแต่ไกลเลยแย่จริง ตอนนี้
Arc is at 75%.
จะกดช่วยเพื่อนแย่จริง
We're almost there, Brimstone 1.
นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน ว้ายโอ้โห เดี๋ยวผมเห็นเพื่อนแหลกไหมจริง ตอนนี้ฉีดโอเค ฉีดไว้ โอเคเว้ย โอเคไม่โดนเรายังดีอยู่ยังดีอยู่แต่นัดต่อไปอาจจะโดนเราได้ <laughs> เพราะว่าขนาดนี้เดี๋ยวกับบังเกอร์แล้ว โอเค แล้วก็ระวังหน่อยนึงถ้ามันยิงไปทางเราผมต้องรีบโดดออก โอเค reload ลงล่างไปลูก ผมลอยมาแล้ว มาหนึ่งไอ้นั่นก่อนไอ้นั่นก่อนไอ้นั่นก่อนสกิดนั่นก่อนที่ โอเคเอาไปหนึ่งสองสามไม่โดนสี่โดนบ้างไหม ยิงต้องยิงให้โดนแย่จริงยิงก็ยิงไม่โดนชีวิตผมเลยเดี๋ยวเอาเพื่อนเอาโอ้โหเดี๋ยววัด มันแหลกที่เซิร์ฟมันแหลกที่อะไรผมงง
All data collection has been completed.
เว้ยเสียง
Pack it up, Brimstone 1, and prepare for extraction.
เสียงมาอยู่ใกล้ผมเกินเมื่อกี้ผมเลยต้องวิ่งถอยก่อน ยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไปก่อน โอ้ my god
This is Vulture 1, evac is on the way.
reload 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 7 8 9ยิงยิงยิงสกิดมัน stun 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 ได้บ้าง reload ดึงขึ้นลำ ลำทีนึงโอเค reload โอเคสวย
Move it to the LZ, troopers. Hustle up.
โอ้บอยโอเคไปฮะไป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  นั่นแหละทุกคนวิ่ง <laughs> วิ่งไว้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน วิ่งครับวิ่งรัวๆวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วฟู มันอะไรกันเนี่ยตรงนี้ ระเบิดไฟหนึ่งลูก โอเค ฉีดทีนึงเมื่อกี้ผมลืมไปว่าน่าจะรอให้มันหลอดเหลือสุดมิดหลอดก่อนลืม ยิงมันเลยเอาไปเลย <laughs> วิ่งวิ่งลูกซองฮะ อุ้ยเป็นหนึ่งตื่นขึ้นมาตื่น เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอเค เราต่อไปขึ้นมา โอเคหลอดที่สองฉีด คง speed เอาไว้คง speed เอาไว้ เออ <laughs> วิ่งแนวหน้าฮะ ไม่เป็นไรคนเพื่อนยิงโดนผมมีปัญหา เดี๋ยวพอนี้ได้อยู่ มาเลยคุณท่าน <laughs> วิ่งไล่ยิง โอเค ฉีดหนึ่งที่ฉีดที่สองโอเคเมื่อกี้ฉีดไม่ทัน แย่จริง โอเค โอ้ มันเนี่ย เดี๋ยวของผมเหมือนเดี๋ยวมันค้าง เดี๋ยวมันติดอ๋อมันไม่ขึ้นหลอดไม่ขึ้นอ๋อจากว่าผมอันนี้เยอะไปหน่อยโอเค หนึ่ง สองโอเค เฮ้ย มาเลย ยิงไปเลยโอเคเยี่ยม ยิง stun ทีแล้ววิ่งถอย นี่แหละครับสาย Hunter Assault ไอ้แพด Operator Assault ไม่ใช่ Hunter ด้วย Operator ด้วยแย่ดิ วู้ นั้นวิ่งลุยสนุก ไปแล้วกลับเข้าในนี้แป๊บ Reloading ระเบิดไฟหนึ่งลูก โอเค โอเคเหลือคนนึง น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละเดี๋ยวก็วิ่งอยู่รอบๆนี้แหละ อ๋อเขากำลังวิ่งมาโอเค
We're leaving in 30 seconds. Get in the ship or be left behind.
เพื่อน ระวังหน่อย เดี๋ยวผมเผลอยิงโดน reload 1 2 3 4 5 6 7โอเคสวยยิงโอ้โหเพื่อนวิ่งเข้ามารวดเร็ว
Pack 'em in, troopers. All the way into the back. We are en route back to the Gurren.
โอเค งานดีฮะ ใส่ ยัดยัดยัด ยัดเร็ว ลูกซองเนี่ยผมได้รับปวดใจจริง โอเค วิกตอเรีย ไม่ใช่ victory เล่นเข้าไป เล่นแล้วแก้เอง เล่นคนเดียวมันเหงาอย่างนี้แหละ โอเค สวย สวยไม่สวยไม่รู้แต่สวยอยู่ ช่วย3โอเคแล้วเจอกัน part หน้าฮะ